สวัสดีครับพวกผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ ไอเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Isuzu d-max ตัวนี้เป็นอ่าปี สองพันแปด นะครับปลั๊กข้างเรียบร้อยละ เนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูรอบคันนะครับรถคันนี้แม่งโคตรสวย สวยมากเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวสวยๆเลย นี่นะครับเดินดูรอบคันนะฮะ สวยมาก อ่าปี สองพันแปด นะครับ ได้เป็นปลั๊กข้างเรียบร้อยแล้วกล่องเล็กละปลั๊กข้างนะครับ นี่มาพร้อมกับแม็กขอบสิบแปด จัดทรงสวยๆเลย หล่อๆเลยครับคันนี้ สวยมาก แฮะได้เป็นสีขาวนะครับ คือความตั้งใจของเจ้าของรถอ่าเดิมนี่น่าจะไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มาคิดว่าแล้วก็เขาก็พ่นสีขาวอย่างนี้นะครับ ให้มันสวยๆเลยนี่ครับโชว์ลอนกระบะ นี่นะสวยๆสวยนะครับสวยๆ นะ ราคาเราๆนี่นะครับ รถสวยนะครับรถสวยคันนี้รถสวย สวยจริง อ่าเป็นมือหมุนนะครับแต่แปลงเป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเครื่อง สองพันห้า ไอเทค อ่านี่นะครับเครื่องดีมากนะครับสตาร์ทปั้งตึ้งทีเดียวเลยอ่ะให้ดูภายใน นี่นะครับรถสวยๆเลย อ่าภายในเป็น อ่ามันเป็น เอส เอ็กซ์ นะครับแต่แปลงกันไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับนี่ใช้ได้ปกตินะครับ นี่นะครับคอนโซลไม่มีแตกลายงานรถไม่พลิกไม่คว่ำนะครับ นี่นะครับ
Bluetooth mode.
สวยๆเลย นี่นะก็ถือว่าเขาทำรถสวยนะครับนี่ สวยเลย แหม เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะ ครับห้องเครื่องไม่ได้แต่งนะครับ
Bluetooth mode.
แต่งหล่อๆแต่งหล่อๆแต่งให้พอหล่อ อ่ะให้ดูห้องเครื่องนะครับอ่า ห้องเครื่องโอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับนี่ปลั๊กได้เป็นปลั๊กข้างปีสองพันแปดนะครับ นี่นะครับกลมนะครับเนาะ นี่กลมนะคานหน้าถือว่าโอเคนะครับ นี่เพจที่สองพันแปดนะครับแท้นะครับตรงนี้นะครับ เพจสองพันแปดเนาะไม่ได้เย็บมาใหม่นะครับเพจเดิม เจอตรงนี้ปุ๊บ อ่าไม่มีไอนะเพื่อนๆอ่าเครื่องเดินเรียบนิ่มจิ๊บเลยนะครับรถคันนี้โอ้รถสวย เนี่ยรถสวยนะครับรถสวยถือว่าสวยเลย ผมว่าแต่งได้สวยเลยแปลงหน้าเป็นแพลตินัมอ่ะ แล้วใส่ใส่กระจังหน้าแพลตินัมมา แต่สวยนะครับ จะประมาณนี้เลย นี่นะครับ เครื่องเดินเรียบๆเลยนะครับ เนี่ยเครื่องดีแอร์เย็นนะครับโอ้รถสวย แปลงหน้าอ่าเขาใส่กระจังหน้าแพลตินัมมาลงตัวเลยนะครับสีขาวแต่งโหลดสามนิ้วหลังนะฮะ อ่าไม่ได้แต่งห้องเครื่องนะครับ ไม่ได้มงได้แมปมานะครับสวยๆแต่สวยนะครับ สวยถือว่าสวยนะครับรถสวยมาก ใครสนใจสอบถามมาได้นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ราคาเนี้ยไม่แพง ผมบอกเลยไม่แพงนะครับ ราคานี้ไม่แพงหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ภาษีปีหกเจ็ดนะครับอ่ายังไงก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด ห้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหกสามนะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการราคาเนี้ย ผมว่ามันเหมาะสมแล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากได้แต่งแบบเนี้ย บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจัดจัดเดิมให้ แต่ผมว่าทรงเนี้ย มันสวยแล้วครับ มันสวยแล้วนี่เลย คนขายยังชอบเลย สวย โคตรเท่ <laughs> เท่เครื่องดีด้วยนะครับ เครื่องดีด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะ ที่เบอร์ศูนย์เจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหกสามนะเป้บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ ก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ